สวัสดีค่ะ เช้านี้พาทุกท่านมารดน้ำกล้วยไม้กันค่ะ เรามาชมกันเลยว่ากล้วยไม้มีการวิธีการรดน้ำยังไงให้ชุ่ม และก็ทำให้เขา เกิดความเขียวชอุ่ม เราตามมาชมกันเลยค่ะ ต้นไม้กล้วยไม้ต้องการน้ำ เราต้องรดน้ำเป็นประจำทุกเช้า การดูแล จำเป็นมากเลยนะคะสำหรับไม้ดอกไม้ประดับ รดให้ชุ่มเลยนะคะ ทั้งใบ แล้วก็ราก เหมือนกล้วยไม้สกุลช้างเป็นกล้วยไม้รากอากาศ เราต้องรดอย่างเต็มที่เลยนะคะ ความชุ่มทำให้รากของเขางอกออกมา ใบก็จะเต่งตึง เขียวแล้วก็แตก ใบออกมาใหม่ได้เป็นอย่างดีนะคะ ต้นไหนที่เขารากไม่เดินเราก็ต้องบำรุง ฉีดพ่นปุ๋ย ใส่ เหมือนต้นนี้ก็ดูไม่ค่อยสมบูรณ์มาก ซอกใบที่มีเศษไม้ เศษใบไม้ใบมะขามตกใส่แล้วก็ นี่เลยนะคะฉีดเข้าไปตามซอกเลย ต้นจะงามได้เราต้องมีการรดน้ำ ควบคู่กับการใส่ปุ๋ยนะคะ อันนี้เป็นกล้วยไม้ช้างต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กเราก็ดูแลเหมือนกันเลย น้ำให้ถึงนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม กล้วยไม้สกุลช้างเป็นกล้วยไม้รากอากาศ รากอากาศก็จะเป็นรากที่มีขนาดใหญ่ เขาก็เลื้อยเกาะติดกับเครื่องปลูก หรือว่าภาชนะปลูก ถ้าเขาไม่มีน้ำ เราไม่รดน้ำให้เขาก็จะมีการแห้งนะคะ งั้น การรดน้ำก็ต้องรดเป็นประจำและก็สม่ำเสมอ ระหว่างที่รดน้ำก็จะคุยกันไปด้วยนะคะ รดน้ำไม่เกิน 10 โมงเช้าต่อวันนะคะ ถ้าเราจะเลือกรดช่วงบ่าย หลังจากบ่าย 3 โมง เราเริ่มรดได้เลยนะคะ การรดน้ำหลังจาก 10 โมงเช้า ทำไมถึงเราไม่รด เพราะว่าแดดช่วงนั้นแดดจะแรงนะคะ จะทำให้ต้นไม้ ใบไม้กับ สภาพอากาศแดดจะทำให้เสียดสีกัน ทำให้ต้นไม้เกิดนกตายได้ เราก็ไม่ควรรดในช่วงหลังจาก 10 โมงเช้า หรือเราจะรดช่วงประมาณ ช่วงบ่าย 2 บ่าย 1 บ่าย 2 โมงก็ไม่ได้นะคะ หลังจากบ่าย 3 ก็ค่อยรด เพราะว่าช่วงกลางวันนี้แดดจะแรง แดดร้อนแรงทำให้ต้นไม้ตายได้นะคะ ช้างต้นใหญ่ๆ ใบหนาๆ ดูรากของเขา มาดูรากกันทางนี้ค่ะ แตกรากออกมาเขียว การบำรุงใส่ปุ๋ยกล้วยไม้ เราก็จะใส่ปุ๋ยพ่นเป็นปุ๋ยละลายน้ำนะคะ ก็จะสลับกันในแต่ละสัปดาห์ ก็จะมีปุ๋ยเร่งราก เร่งรากก็จะทำให้รากแตกออกมาไว เร่งรากแล้วก็ ทำให้ใบเขียว มีปุ๋ยเร่งรากแล้วก็บำรุงใบ แล้วก็จะใช้อีกที สัปดาห์ถัดไปหลังจากที่เราพ่นปุ๋ยแล้ว เราก็จะสลับกันเป็นปุ๋ยเสมอ ปุ๋ยเสมอนี่ก็เป็นปุ๋ยบำรุงต้นนะคะ บำรุงต้นให้เขาแข็งแรง แล้วก็ ปุ๋ยที่ใช้อีกทีก็จะเป็นปุ๋ย บำรุงดอก เร่งดอกนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะคะ ที่ใช้สลับกัน เขตอีสานจังหวัดสุรินทร์นี้สภาพอากาศที่ร้อนนะคะช่วงฤดูกาลนี้ ฝนก็จะทิ้งช่วง อากาศกลางวันนี้ร้อนมากเลย กล้วยไม้ต้องการน้ำ ทุกเช้าต้องมารดน้ำกันนะคะ ถ้าวันไหนฝนตกเราก็จะงด รับน้ำฝนจากธรรมชาติ เหมือนวันนี้ไม่มีฝนนะคะ ก็ต้องรดน้ำ เราจะสังเกตว่าเครื่องปลูกที่ใช้เป็นถ่านหุงต้ม ราก ทำให้รากเดินออกมาดีมากเลยนะคะ รากก็จะแตกออกมา สังเกตได้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ งามมากเลยรากเขียวๆแตกออกมา ทำไมถึงได้ใช้ถ่านเป็นเครื่องปลูก เนื่องจากลด การเกิดเชื้อราใน ไม้ดอกไม้ประดับได้เป็นอย่างดีนะคะ และก็ที่สำคัญเป็น เครื่องปลูกที่คงทน เราไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องปลูก บ่อย สาเหตุที่นำเครื่องปลูก ถ่านหุงต้มนะคะ ที่เลือกใช้ ดูรากเขาเดินเกาะติด ไม้ดอกไม้ประดับเขาก็จะชอบนะคะ เหมือนกระถางนี้กอใหญ่ๆ รากเดินดีค่ะ แต่ก่อนก็ใช้เป็นกาบมะพร้าวสับ มีการผุพังนี่ค่ะกาบมะพร้าวสับรากกล้วยไม้รากเขาก็เดินดี แต่ข้อเสียของเขาก็คือ มีโรคเข้ามา ได้ตลอดนะคะสำหรับกาบมะพร้าวสับแล้วก็ อายุของเขาก็การใช้งานก็จะไว ผุพังง่ายเราก็ต้องเปลี่ยนบ่อย รดแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ชุ่มเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ